ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมนายธนาทิพย์ ปริสิทธิกุลนะครับ วันนี้ก็เป็นตัวแทนของกลุ่มแบบจำลองระบบบ้านอัจฉริยะนะครับ ไปเริ่มกันที่วัตถุประสงค์ของโครงการของเรากันเลยนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการของเรามีทั้งหมด 3 อย่างนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเพื่อศึกษาหลักการทำงานนะครับของการเชื่อมต่อจากตัวโปรแกรมไปสู่การควบคุมอุปกรณ์จากระยะไกลนะครับ 2นะครับก็คือเพื่อศึกษาประสิทธิภาพนะครับของระบบที่ใช้ในการสั่งการทางระยะไกลครับ 3. เพื่อทดสอบโปรแกรมที่ใช้ในการเชื่อมต่อนะครับระหว่างตัว โปรแกรมคำสั่งของเราเนี่ยไปควบคุมตัวอุปกรณ์การทำงานของอุปกรณ์นั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์หลักและโปรแกรมที่เราใช้นะครับ อุปกรณ์หลักๆของเราเนี่ยมี 2 อุปกรณ์นะครับก็คือบอร์ด Arduino U3 นะครับและ Node MCU V2 หรือเวอร์ชันที่ 2 นั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกโปรแกรมนะครับ ก็มีโปรแกรม Google Assistant นะครับ โปรแกรม IFTTT นะครับ adafruit.io และรวมไปถึง Arduino IDE ครับ ต่อไปก็จะเป็นภาพประกอบของตัว โครงการของเรานะครับ สำหรับโครงงานนะครับ ก็คือโครงงานของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ ที่ผมให้ดูง่ายๆดูจากภาพตรงกลางก่อนนะครับ ก็คือตัวชี้งานผมเนี่ยจะเป็นเหมือนรูปบ้านนะครับ โดยที่ประตูสังเกตประตูด้านซ้ายล่างนะครับ จะปิดอยู่นะครับ และจะไม่เห็น ไฟหรือความสว่างนั่นเองนะครับ ทีนี้ให้เรามาดูด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นภาพที่ประตูเปิดนะครับ โดยการควบคุม คำสั่งจากโปรแกรมนะครับ ให้ประตูเปิดครับ และด้านขวามือก็คือการควบคุมให้หลอดไฟติดนั่นเองนะครับ อันนี้ผมต้องปิดไฟนะครับ เพราะว่าหลอดไฟบางดวงเนี่ยถ้าเปิดระหว่าง ที่มีแสงแดดหรือแสงสว่างมากไปจะมองไม่ชัดนะครับ ครับผมต่อไปก็เป็นประโยชน์นะครับของโครงการที่เราคิดว่า ทำโครงการของเราแล้วแหละจะเกิดประโยชน์อย่างไรนะครับ ซึ่งในตัวที่พวกผมใช้เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับใช้แอปพลิเคชัน Google Assistant นะครับในการรับคำสั่งเสียง นะครับแล้วไปเชื่อมต่อกับ IFTTT รวมถึงตัว Arduino IDE นะครับเพื่อให้ควบคุมตัวอุปกรณ์จากระยะไกลได้นะครับ ซึ่งถ้าสามารถควบคุมอุปกรณ์จากระยะไกลได้เนี่ยเราก็สามารถควบคุมนะครับกล้องวงจรปิดจากระยะไกลได้เช่นกันครับ รวมไปถึงถ้าเรากลับบ้านช้าแล้วเราไม่ได้อาหารขอโทษครับไม่ได้ให้อาหารปลาหรือรวมไปถึงรดน้ำต้นไม้เนี่ยเราก็สามารถสั่งโปรแกรมนะครับให้ตัวรดน้ำต้นไม้ในกระถางของเราเนี่ยทำงานได้โดยที่สั่งการจากระยะไกลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพวกผมนะครับก็จะมีคลิปวิดีโอในการทำงานนะครับของตัวโครงการของเราให้ดูกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนาควีอยู่เย็น เป็นตัวแทนของกลุ่ม Smart Home วันนี้เราจะมาแนะนำฟีเจอร์หลักๆของตัวบ้านกันนะครับ ก็คือ บ้านเราเนี่ยจะมีการเปิดปิดประตูและควบคุมหลอดไฟด้วยเสียงผ่าน Google Assistant โดย Google Assistant เนี่ยจะมีระบบ AI ที่เรียกว่า Voice Recognize เราจึงนำมาประยุกต์ใช้กับ Smart Home ของเรานะครับ ทีนี้เรามาดูการสั่งงานของ Smart Home กันนะครับ โอเค Google Turn on the light อันนี้เป็นคำสั่งเสียงการเปิดไฟของผมนะ ครับ
Turn on the light.
Turn off the light อันนี้เป็นการสั่งงานปิดไฟของผมนะครับ
Turn off the light.
Open the front gate อันนี้เป็นการทำงาน
The front gate.
เป็นคำสั่งการทำงานเปิดประตูของผมนะครับ Close the front gate
ลองดูรูปภาพเหล่านี้
อันนี้มันจะมีปัญหาเรื่องสำเนียงเสียงของเรานะครับ เราก็มีวิธีแก้นะครับ ก็คือในฟีเจอร์นี้มันสามารถพิมพ์ได้นะครับ อันนี้จะเป็นชุดคำสั่งของปิดประตูนะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นการแนะนำผู้นำเสนอและพัฒนาโดย นายธนาทิพย์เหลือสิทธิกุล นางสาวอลิสาเกษณียบุตร นายอนัควีอยู่เย็น และผู้ดูแลโครงการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยพล ธงชัยสุรัตน์กูล โครงงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเทคโนโลยีชีวิต เพื่อชีวิตที่มีคุณภาพ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ